นี่ครับอาณาจักรนารินรักษ์ครับ โอ้รถรถเกี่ยวก็มีครับ
ครับ
อ๋อคันนี้ครับ
แม่ครับ
อ๋อกำลังสิโป๊กกันมา ขออนุญาตไปครับที่ออกไปตอนไหนเนี่ยครับ
เดี๋ยวอีกพักแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อเลยครับผม
นี่ครับ
โอเคเลยครับ <laughs> นี่เจ้าคุณปู่ครับ อย่างหล่อเลย อะไรพวกนี้เนี่ยเฮาหาเอาป่ะพี่
ครับ
อ๋อ
ไอ้ หัวนี่ ผมยกมาจากเมืองกาญ
โอ
ให้เขาแต่งมาให้
้ อ๋อ มาแบบพวกนี้นะครับ
แม่
โอ้
มีแค่กันชนที่มาใส่เอา
อ๋อ ให้เขาเอ็ดมาแบบครบเซตเลยวัน
แม่
โอ้ ดูดิครับ โอ้โห ยังหล่อเลยครับ สองคันนี้ พี่ใหญ่กับน้องเล็กครับ คันนี้เป็นน้องเล็ก <laughs> นี่ คันนี้ก็ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ครับ Isuzu เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ แรงนะครับ คันนี้สวยมาก สีแดงนะครับ คันนี้ก็สีแดง เจ้าคุณโปนะครับ นี่ยังรอเลยครับกระจังหน้า หัวนี้ก็มาจากเมืองกาญเลยนะครับ พี่แกก็บอกว่าไปทำมาจากเมืองกาญแล้วก็ยกมาจากนู่นเลย นี่ สวยมากเลยครับ ดู ทำหัวมาอย่างสวยเลย พวก เอ่อ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่เห็นไหม พวกแผ่นเลสติดให้สวยงามนะครับ อย่างสวยเลยครับ นี่กระจังหน้า ยังรอตาไฟตากลมด้วยครับ นี่โห โคตรสวย นี่ก็มีแค่กันชนนะครับที่มาใส่เอง นี่ มีหัวจรวดด้วย โอ้โห <laughs> ฝูงบินต่ำครับนี่ โคตรหล่อเลยครับเจ้าคุณปู่คันนี้ดูดิ ก็มีที่บังแดดด้วยบังหิมะนะครับนี่แล้วก็มี กันสาดด้วยนะครับเวลาฝนตกนะครับไม่ให้น้ำฝนย้อยลงที่ด้านล่างกระจกนะครับ นี่สวยมากนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆได้แบบสวยงามมากเลยนะครับ คุณปู่คันนี้นี่ถังน้ำมันดูยางใหญ่ด้วยเป็นยางเก้าร้อยนะครับ นี่ยางเท่ากันเลยกับเจ้าคัน เอฟ ที อาร์ นะครับ นี่คันนั้นก็กำลังจะปั้นนะครับน่าจะอีกนานพี่แกบอกว่านะครับ คันนี้ก็ทำสีมาอย่างเดียวนะครับ มีแค่ทำสีแต่ส่วนอื่นๆก็ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นี่ก็เป็นรถ ชลประทานนะครับเอามาปั้นใหม่ นี่ สวยมากเลยนะครับดูท่อสิ ดูโหใหญ่มาก เสียงลั่นมากเลยนะครับคันนี้ นี่จบที่เราเบาที่สุดนะครับ <laughs> นี่โคตรหล่อเลยครับเจ้าคุณปู่ สวยงามมากเลยนะครับ แบบ สวยมากแบบดูดีมีเสน่ห์ครับ มันมีเสน่ห์เหมือน มันมีรถมีเสน่ห์ กว่ารถปัจจุบันนะครับนี่ นี่ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่สวยมาก ดูดิ คันนี้ก็เป็น น้องเล็กนะครับนี่ คันนี้ก็เป็นรถเสี่ยชินนะครับดูไฟด้านบนสวยมากเลยครับ นี่เสี่ยชินยังไม่มาครับ <laughs> นี่ดูดิพวก ชายล่างกันชน ขอบ ชายล่างสวยมาก คันนี้ก็ เป็นกระบะเหมือนคล้ายๆสามมิตรเลยนะครับดูดูดิ บังฝุ่นก็สวยๆเลยครับย้อยๆ มีที่รักลูกด้วยครับดูลูกอยู่ตรงนู้นนะครับ เสี่ยแกบอกว่าวิ่งเฉพาะลูกรังนะครับ แต่ดินนี่ มันวิ่งยากครับ วิ่งดินนี่ใส่ลูกนี้วิ่งยาก นี่สวยมากดูก็กระบะนี่แบบหนาปึ๊ดเลยนะครับ ดูท่อคู่ด้วยนะครับ คันเจ้าคันสองสี่ศูนย์นะครับ นี่ แต่งมาให้อย่างสวยงามเลยพวกขอบ กาบข้างประตูสวยๆนะครับแต่งแบบชุดชุดแต่งมาแบบ เงาสวยสวยมากเลยครับคันสองสี่ศูนย์คันนี้นะครับ นี่คันนี้เป็นเซชินครับนะครับ อีกคันหนึ่งก็เป็นของเซคิวนะครับ นี่ ตัวแรงครับตัวแรงอำเภอพรรณานิคมนะครับ ดูดิชุดแต่งแบบ แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับดูดิ ต่างกันมากเลยครับ <laughs> คลาสสิกคันนี้ สวยมากเลยดูบังฝุ่น บังฝุ่นพอดีงามครับนี่ไม่ยื่นออกมากนะครับ ไฟก็แบบคลาสสิก แบบมัน มีเสน่ห์ครับมีเสน่ห์นะครับมองยังไงก็แบบ มันสวยนะครับมันหล่อมากเลยนะครับมองมุมไหนก็ หล่อสวยมาก ดูดิ หน้าสั้นกับหน้ายาว อย่างหล่อนะครับ
ล้อนี่ก็เป็นแปดน็อตนะครับ ดุมแปดน็อต ดูช่วงล่างช่วงล่างช่วงล่างนี่แบบ ใหญ่มาก เฟืองท้าย ดูช่วงล่างครับ เฟืองท้าย ดูแหนบ แหนบน่าจะเยอะกว่า เหมือนแหนบจะเยอะกว่าคันนี้นะครับ ดูแหนบ
โอ้ ขอบคุณเสี่ยคิวมากด้วยนะครับ โอ้โฮ ที่ <chuckles> อุตส่าห์ซื้อชาเขียวมาให้นะครับ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณเสี่ยคิวกับเสี่ยชินมากนะครับ นี่เจ้าของ เอ่อ คัน สองสี่ศูนย์ มาแล้วครับ แกไปดูหน้างานมาครับ ไปดูหน้างานอยู่นี่แหละ ใกล้ๆ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สิบ กิโลนี่มาแล้วมาแล้วเสี่ย เสี่ยชินนะครับ นี่คัน สองสี่ศูนย์ ครับ นี่ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นี่ นี่รถแกคันนี้ครับ นี่ คันหัวยาวก็เป็นของ
เห็นรถงามก็เลยมาถ่ายนะ
คิวนะครับ
เลยครับตามสบายครับ อืม
สองคันนี้มาคันไหน
เอาคันนี้แล้ว <laughs> อันนี้มันคลาสสิกดีนะครับ
ภาษีที่ห้าเด้อติดไปถือ
เอาไม่ได้เอาโค้งไปเล่นมาสิครับ
ว่ากันเล่นแล้วตัดมันสายๆ
อ๋อ
เล่นแล้วก็จอดนี่ แต่รู้หลัง
อืม เอาโค้งไปเล่นลูกลังนำ
แม่เล่นรู้หลังเล่นอยู่เล่นดินเลย
อ๋อ เอาขั้นขั้นนี้เอามาเลเซอร์สิครับไป
แต่โคราช
โอ้แต่โคราช อืมแต่งมาให้เรียบร้อย
นี่เสี่ยชินก็ขับคันนี้ครับ นี่เจ้าของ ขับคันนี้เลย ขับเองเลยครับ นี่แล้วก็ลากพ่วงด้วยนะครับ ก็ เวลาวิ่ง เอ่อ ลูกรังนะครับ ก็เอาพ่วงวิ่งด้วยครับ <chuckles> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยว กลับมาถ่ายให้ชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายช่วงวิ่งงานนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่นะครับ <chuckles> วันนี้ก็ขอบคุณเสี่ยชิน แล้วก็เสี่ยคิวด้วยนะครับ ที่มาให้ถ่ายรถสวยๆนะครับ แล้วก็ ต้อนรับ ขอบคุณมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป ไปตะลอนกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ นี่ <laughs> อาณาจักรนารินรักษ์ครับ รถหล่อ เอ่อพันนาครับอำเภอพันนา จังหวัดสกลนครนะครับ ดูดิ มีรถเกี่ยวด้วยครับ โอ้โห รถเกี่ยว ช่วงนี้ไม่ ช่วงนี้ยังไม่มี ข้าวออกก็ล้างครับช่วงนี้ <laughs> นี่ครับ คลิปนี้ก็พามาชม เจ้าคุณปู่ครับหน้ายาว แล้วก็ พาไปนั่ง รถพี่แกด้วยครับ รถเท่นะครับ ไปครับคลิป คลิปหน้าเราจะไปตะลอนกันที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ